สวัสดีครับ ก็เช้าๆแบบนี้ครับ หน้าที่หลักของเราก็คือรดน้ำต้นไม้ที่บ้านก่อนนะครับ แล้วก็มาไล่เก็บมะม่วงนะครับม่วงสุก มะม่วงสุกนี่ จะเป็น น้ำดอกไม้ครับนะครับ ส่วนมากต้นที่ปลูกนะครับ หลังบ้านจะเป็นน้ำดอกไม้กับ เขียวเสวยครับ น้ำดอกไม้กับเขียวเสวย ก็อยู่ในช่วง เทครัวครับ มะม่วงเน่า ครับ ที่เห็นนี่เป็นน้ำดอกไม้หมดเลยครับ เก็บไปเพื่อทำส้มแผ่นครับ หรือมะม่วงกวนนะครับ อันนี้เน่า มันก็เน่าแล้วเนี่ยโอเค แต่มะม่วงกวนก็ เน่าตรงไหนก็ตัดทิ้งตรงนั้นนะครับ แล้วก็เอาส่วนดีเอามาทำครับ ส้มแผ่นนะครับ นอกจาก น้ำดอกไม้ กับเขียวเสวยอันนี้ก็น้ำดอกไม้ นอกจากน้ำดอกไม้กับเขียวเสวยนะครับ ก็ จะมีมะม่วงแก้มแดงครับ อยู่หลังบ้านเดี๋ยว พาไปเก็บครับ แก้มแดง ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงเทครัวพอดีแล้วก็เขียวเสวยครับก็เทครัวนะครับจะร่วงจะหมดแล้ว อันนี้เหมือนกับ ภารกิจยามเช้าเราก็ต้อง จัดการอย่างนี้ก่อนครับ นะครับ นี่เน่าครับเนี่ยไม่ไหว ทิ้งนี่น้ำดอกไม้นะครับ น้ำดอกไม้ นี่ครับ นี่ครับ มะม่วงแก้มแดงอยู่เลย มะม่วงแก้มแดงในต้นหลังนี่ครับ สองต้น นี่ลูกครับ มะม่วงแก้มแดง นะครับ นะครับ แก้มแดง นะครับ แต่ว่าเราต้องลอดไปเก็บฝั่งลวดหนามฝั่งนู้นครับ นี่ครับ เราลอดมาฝั่งนี้นะครับ แก้มแดง นี่ นี่ มองไม่เห็นเลย นู่น ฝั่งนี้ก็จะร่วงเยอะครับ เฮ้ย นี่มีร่วงในรูด้วย ลง หมดแล้ว โอ้โห หมดแตก อุ้ย โอ้โห นี่จะเหยียบอะไรวะเนี่ย นี่ครับ เนี่ยครับ พามาชมภารกิจตอนเช้าครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เก็บมะม่วง